สวัสดีค่ะ ไปทำแกงเขียวหวานกัน วัตถุดิบมีไก่ ลูกชิ้นปลา ฟักเขียว ใบโหระพา พริกชี้ฟ้าแดง น้ำกะทิ พริกแกงเขียวหวาน และกะปิค่ะ อันดับแรกนำฟักเขียวปอกเปลือก หั่นชิ้นตามชอบ หั่นพริกชี้ฟ้าเพิ่มสีสันสวยงาม เด็ดใบโหระพา ไปเริ่มขั้นตอนการแกงกันเลยค่ะ ตั้งไฟเคี่ยวหัวกะทิ ใส่พริกแกงและกะปิลงไป ส่วนผสมเข้ากันดี ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไป ใส่ไก่ ผัดให้เข้ากันดี ใส่กะทิลงไป ค่ะ พอไก่สุกใส่ฟักเขียวลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย รสชาติตามชอบ ผมขอลองชิมสักหน่อยนะครับ อร่อย รสชาติกลมกล่อมเลยครับ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ใส่หางกะทิที่เหลือลงไป ทุกอย่างสุกดีแล้ว ใส่โหระพาและพริกชี้ฟ้าลงไป ชิมรสชาติตามชอบอีกครั้งแล้วตักเสิร์ฟ และนี่ก็คือเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่ลูกชิ้นปลา วันนี้เด็กๆทานกับขนมจีน มีผลไม้แตงโม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ